เฮ้ยเฮ้ยกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนหนึ่งไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับผมกดไหนครับผมคนหนึ่งไลค์ครับผมว้ายโดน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 โอ้โหมันโซ่มันโซ่ถึงมาดิ วันนี้มีดาบไม้นะมีดาบไม้นี่ นี่นี่แน่นี่แน่โอ้โหไปโล่ฉันนี่เอาไปโล่กันอีกเป็นไงโหเป็นไงโหตีไม่เข้าดิว้ายกระจอกกระจอกจังเลยนี่มีโล่มีโล่บอกเลยว่าแกมันกระจอกบอกเลยกระจอกโอ้ยเราจริงโอ้เราจริง ซีซีซัด นี่เนี่ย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  เฮ้ยเนี่ยถ้าไม่กดไลค์เนี่ยผมไม่รอดนะโอ้ผมกับทุกคนโอ้ยรอดทีเฮ้ยแต่ว่าโล่มันดีจริงนะเนี่ยแม่แต่ถ้ามีโล่สามารถป้องกันทุกอย่างได้ก็ดีสิหรือว่านี่เห็นที่จะดีก็จริงนะแต่ว่า มันต้องมากกว่านี้ดิฮ่าช่างเถอะนะ งานดูแลวันนี้ก็โอเคเลยเฮ้ยโอ้เพลงนี้มืดเอาไงมิกกี้ก็โอเคดีนะมิกกี้ทำไมเหรอเออก็เป็นห่วงเฉยโอ้โหพระเจ้าไอ้มิกกี้เป็นห่วงเนี่ยโอ้โหน้ำตาจะไหลอ๋อเปล่าเอาตังค์มาอ๋อตังค์อะไรเอาจ้างไหมเอาไปแลกเงินแล้วกันโอ้ยขอบมากเลยเพื่อนขอบมากเลยขอบมากเลยโถ่เอ้ยไปแล้วโอ้อะไรรู้โอ้ย โลน่าจะมีโล่ดีขายบ้างนะเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยหายทีก็ได้เชื่อ เฮ้ย
ฉันว่าวันนี้ก็ดีนะ
เฮ้ยนี่ก็ดีนะเอาทำอะไรกันตรงนั้นอะนูบเนี่ยหมี
เฮ้ยฉันกำลังคุยเรื่องโล่ไปนะนายไม่รู้ว่าในหมู่บ้านเนี่ยมีโล่ลับเป็นตำนานนะเพื่อนนะ
โล่รับตำนานอ่ะทำไมอ่ะมันทำไมอ่ะไอ้โล่เนี่ย
นายไม่เข้าใจเพื่อนโล่เนี่ยสามารถกันเรื่องสิ่งนะก็รู้ใช่ไหม
ก็รู้เนี่ยก็มีนี่ไงมันจะมีโล่มากกว่านี้กันเหรอ
แน่นอนโล่ไม่ทำได้นะ
เออใช่เพื่อนแต่ว่ามันต้องเป็นโล่หนึ่งเพื่อนโคตรเจ๋งเลยเพื่อนมันกันทุกอย่างจริงได้เพื่อนกันยันระเบิดขีปนาวุธเดี๋ยว <laughs> ขีปนาวุธเร็วอ่ะบ้าไปแล้วหรือเปล่า
ไม่ได้บ้าไปเลยโม้มันเรื่องจริงนะเว้ย
เรื่องจริงก็เรื่องจริงก็ได้ครับพี่เอ้ยเชื่อโอเค ไหนลุงสมิธหรือเปล่าสมิธโอ้ว่ายังไงครับคุณลูกค้าเอาว่ายังไงเอ้ยว่าไงเดี๋ยวลุงแล้วใครมาอยู่นี่ลุงก็ลูกค้านะว่าไงครับวันเอ้ยคุณจะหมดโตสิฮะหมดโต่งสวัสดีครับพี่ ห่อครับพี่โอเคเลย ลุงได้ข่าวลุงสร้างโล่ของลุง โอเคโอ้ดูตามสบายนะโล่เป็นโล่ทุกอย่างนะโล่เหลี่ยมโล่กลมโล่ทรงอะไรโอ้ทรงอะไรนะมันทรงตึกนะทรงตึกอย่างนี้เหรอโอ้ใช่ใช่ใช่มีทรงอย่างไงโอเคดิสิ นี่โล่ทรงกลมแม่ก็จะเท่เนี่ยต่อไปก็โล่ทรงทรงกระบังทรงกับกระบังใหญ่แบบเบิ่มๆได้กันได้ดีนะนี่นะแต่ไม่ค่อยชอบอะไรฮะ อ๋อเริ่มใหม่เลยอันนี้เป็นโล่หินเอ้ยโล่หินนี่แหละอย่างกับยุคโรมันกันได้ดีแน่นอนเลยตอนนี้เลยอ่ะโอ้โหโอ้เนี่ยอ๋อนี่คือโล่แบบใหม่อ๋อแบบใหม่เหรอเฮ้ย สวยลุงมันเหมือนนี่เลยอะเหมือนนี่เลยแต่แค่เป็นไม้ลุงก็นั้นเราใช้เป็นระยะบ้านพอดีๆขึ้นนะงั้นเหรอ โอ้นี่โลเหล็กนี่ไงต้องกันดีแน่ๆเลยงั้นผมไม่เอาสักอย่างลุงผานี่กวนตีนเนี่ย <laughs> ไม่ได้กวนตีนผมรู้สึกว่าผมนั้นจะเจอ ชุดยังไงโลกดีสุดเงี้ย เฮ้ยแล้วแต่แกแล้วกันนะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแกต้องการอะไรฮะผมก็ไม่รู้ผมต้องการสิ่งดีๆไง โอเคแม่ลุงผมไม่ว่าทำหาสิ่งนี้นะลุงอุ้ยเรื่องมากเลย <laughs> ไม่เรื่องมากลุง
เฮ้ยเป็นยังไงลุงสมิธเจ๋งเปล่า
เฮ้ยลุงจะไปเจ๋งเปล่า มันก็เจ๋งแต่ว่าไปหาอื่นดีกว่า
มันจะไปมีที่ไหนอีกเล่า
เอ้าเฮ้ยเจนี่เมินเฉยเลยไม่ได้เมินเว้ยเจนี่อ่ะเอ๊ะจะได้สดเนี่ยฮะว่าเจนี่ทำอะไรอยู่อ่ะ ผมกำลังยืนมองท้องฟ้าแบบยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยยืนฤดูร้อนไม่มีเธอเดี๋ยวนั่นเป็นเพลงอะแบบ ไอ้ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนผมครับร้องเพลงด้วยนะเนี่ยเฮ้ยว่าแต่นี่พอจะเจอร้านโล่จริงๆไหม โล่เหรอฮะอ๋อใช่แบบโล่กันทุกอย่างเนี่ย ก็ข้างๆไงฮะข้างๆข้างไหนอะข้างซ้ายข้างขวา เจะน่าติดตลกเหรอฮะก็ไม่ติดตลกนะก็แบบดูหน่อยโอ้นี่เหรอเอ้าตรงข้างนี่นะก็ผมบอกนี่ข้างๆนี่ฮะอ๋องั้นเหรอโทษที โอ้สวัสดีครับลุง
โอ้ว่ายังไงพ่อหนุ่มต้องการอะไรอ่ะ
ผมเหรอโอ้นี่คือโล่เนี่ย
นี่คือโล่ที่ลุงเนี่ยไปหาขยะ
ไม่ใช่ลุงไปเจอแต่แถวข้างๆทางเอ้ยไม่ใช่ลุงไปตีมาเองนะเข้าใจไหมเรื่องนี้ได้หรือเปล่าตอนเปล่า ไปเจอมา <laughs> คำพูดแปลกๆป้าเนี่ยโอเคผมเชื่อลุงกันนะโอเคมีโล่เนี่ยโอ้นี่โล่เหล็กสมัยตัวที่มันลงได้นะโอ้ เดี๋ยวนะนี่คือโล่เลย โล่ตัวสว่านเหรอไลออดชิลโห ความสามารถในการอะไรไงเดี๋ยวดิฮึบอ๋อคือกันแบบพวกความสามารถเนี่ยเอ้ยต้องดีแน่เลยเอาล่ะผมมันจะเป็น ผมว่านี่เท่กว่าลุงขอด้วยลุง โอ้แต่เลยเหรอนอกเอ้ยโอ้ยโคตรจริงโหต้องกันของดีแน่ๆเลยนี่กันได้กันได้แม่ นี่ทนเยอะเลยเอาลุงเดี๋ยวผมไปจ่ายหลังลุงเดี๋ยวผมไปล้างมอเตอร์ให้ลุงผมลุงรีบไปจ่ายนะเพราะลุงไม่มีตังค์กันนะได้เลยครับลุงผมขอเพิ่มแรงในการกินแครอทก่อนดีกว่า <laughs> กินมาก่อนกินเรื่องเหงาผมบอกอ้อยไม่ขอโทษ เดี๋ยวก็จัดการอะไรกันโอเค เอาล่ะทีเวลา monster ดีกว่าที่สู้จะโล่ใหม่จะเป็นยังไงบ้าง ไหนดูสิโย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 มาแล้วมาแล้วโอ้มาแล้วโอ้ยไอเด็กเปรตนี่เน่เด็กเปรตเป็นเปรต เดี๋ยวแล้วไงโหเป็นไงโอ้โห โอ้โหโอ้ยโอ้ยมันตีข้าวมันตีข้าวมันตีมันเหลี่ยมมันเหลี่ยมมันเหลี่ยม มันเหลี่ยมโหมันเหลี่ยมผมมันเหลี่ยมผม มันเหลี่ยมผมได้ยังโอ้ยังไงอย่างนี้แหละเฮ้ยสักครู่ ไอเด็กเปรตเอ้ยอย่ามายุ่งกับตู้อย่ามายุ่งกับตู้เดี๋ยวนี้ ไอหมูก็ไม่ต้องเลย หาอาหารโอ้ยเป็นยามันยากเลยเนี่ยโถเฮ้ยมาพร้อม มาโลกันนี่นี่โถ่โลกันก็ได้ก็จริงแต่ไม่มีอะไรมาอย่างอื่นโอ้ยโอ้ยซีสเฮ้ยเฮ้ยอะไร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 เดี๋ยว เฮ้ยมีซอมบี้ตัวเดียวโอ้ยมันกระสู้ยากจังเลย เดี๋ยวเฮ้ยโอ้เอาโดนไฟตายเนี่ยเฮ้ย อะไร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 โอ้โหไม่เล็กโอ้โหขอบมากเลยมีประโยชน์มากๆขอบคุณมากๆจริงๆโอเคค่อยๆตี เฮ้ย โลกัน จุ๊บเฮ้ยจะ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเนี่ยเฮ้ยหมูไอ้หมูจะเฮ้ยเฮ้ยจะเฮ้ย จะเฮ้ยโอ้จะเฮ้ยจะเฮ้ยโอ้โหจะตายเลยโอเคโอเคโอเค ไอ้เจ้ากระจอกเอ้ยในจริงไอ้ตู้ว่าเฮ้ยยึบเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเออเออโอ้ย มาเยอะกันเนี่ยโอเคไปจ่ายให้ลุงก่อน โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ย โอเค เอาจ่ายให้ลุงต่ออะไร อะไรจะเป็นหมูคุโรบุตะอร่อยหมูคุโรบุตะเฮ้ย ที่ไปคืนนี้ให้ลุงก่อนแต่2ชิ้นน่าจะเพียงพอเนี่ย เอาล่ะต้องได้เลย เอาล่ะไหน ลุงโอ้ยังไง โอ้ได้มาเลยเนี่ยค่าจ้างอ่ะนี่ค่าจ้างโอ้เดือซอมบี้เยี่ยมเลยเลยประมาณนี้จะพอนะเขามาแล้วเฮ้ยของฟรีขายได้เลยเว้ยเฮ้ย อะไรลุงฮะอ๋อเปล่าไม่มีอะไรก็แค่บอกว่าเนี่ยของดีก็ให้หลานล้านไปนะ เหมือนที่แปลกๆเมื่อกี้เลยของขี้มากเองของครับลุงของมาเลยนะเฮ้ย นี่เจ็บจากขาหลังน้ำมาเก็บจากขาหลังน้ำมาเลยเหรอหลังนี้หว่า ไม่รู้ดิเนี่ยเอาล่ะยังไงก็ต้องเดินทางต่อไปโหหมดตัวทุกอย่างเลยโถเฮ้ยเอาล่ะลองดูว่าในป่าจะมีมากกว่านี้ไหม ลองไปดูดีกว่าไหนสิ จะมีซอมบี้เราไล่หรือเปล่าเจ้าโลกนี้ช่วยเราได้ระดับหนึ่งเฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาล่ะลองขึ้นไปก่อนดีกว่าครับ โอเค ฮัลโหลซอมบี้ใช่เปล่าโอ้ยนั่นใครอะเอ้ยจุ๊บ อะไรอะ ใครเหรอผีเหรออ๋อไม่ใช่ผีมันคือฉันก็คือคนที่อยู่บนเนี้ยมองขึ้นมาดิ พระเจ้าเหรอพระเจ้าช่วยด้วยพระเจ้าไม่ใช่พระเจ้ามองดีๆฮะ อะไรอะไรอะฮะนั่นคุณเหรออ๋อใช่ฉันเองอะไรแล้วขึ้นไปทางข้างบนน่ะ มันเป็นภารกิจนะภารกิจอะไรอะผมขอขึ้นได้เปล่าฮะ มีของเปล่าก็มีของนะขึ้นมาดิโอเคขึ้นเหรอขึ้นไงดี โอเค ผมลองขึ้นวิธีแบบว่าศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม วิธีศักดิ์สิทธิ์คืออะไรเหรอ วิธีศักดิ์สิทธิ์ก็คือการนะว่าเอาดินบนต่อบล็อกยังไงล่ะนี่ไง วิธีศักดิ์สิทธิ์โอเค1 2 3 4 5 6โอเค ผมมาถึงแล้วลุงเอ้ยคุณเป็นใครอ่ะฉันนั่นเหรอฉันก็คือโจนาธานเนี่ยล่ะโจนาธานเดี๋ยวนะคุณเป็นนักล่าสมบัติเหรอใช่ฉันเนี่ยนักล่าสมบัติชอบมากเลยนะจะบอกให้ไปเจอโล่มากมายแต่โล่เนี่ยฉันไม่ใช้เลย โล่ไม่ใช้เหรอแล้วใช้ได้โอ้ อะไรวะเนี่ยเฮ้ย ของโคตรดีเฮ้ยนี่โล่เนี่ยมันมีโล่แม่งมีโล่นะโล่ความมืดโล่อะไรโล่จากอนาคตโล่กระสังกระสีโล่เนี่ยโล่ทองแดงโล่โอ้ยช่างแม่งช่างโล่แม่งเลย <laughs> งั้นเราหุย งั้นผมขออยู่โล่ใช่ไหมจะได้นะแต่ว่าเธอต้องจ่ายค่าจ้างใช่นะอาจได้คนต้องการค่าจ้างผมก็ได้นะ อะไรจำจิ้มจำมาเขือปะแปะชี้ในขอนั้นในเดือนนะเฮ้ยโอ้ โรยความมืดอะโคตรเจ๋ง โอ้นี่เป็นโอ้โหโคตรเท่มันเท่มากเลยนั่นแหละก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรฉันเป็นนักล่าสมบัตินะถ้าเธอให้เงินฉันฉันจะให้ฟรีๆหมดเลยให้หมดเลยเหรอ ว้าวโอเค เอาแล้วนี่คืออะไรอ่ะนี่คือซอมบี้ที่ฉันเอาจากอียิปต์ โอ้ไม่น่ามันเกิดเป็นซอมบี้เลยเอาล่ะมันหลุดมาใช่ไหมอะไรคือหลุดเหรอไม่รู้แหละแต่ผมแบบขอนิดนึงนะได้เลยเพื่อนเพื่อนนะ <laughs> เป็นเพื่อนเหรออ๋อคิมิโนโตะคิมิโนโตะอะไรอ่ะเอาล่ะสิ มาเสียเดียวมาเฮ้ยจะเฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้นี่แหละนี่แหละเราต้องการโอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้โหโอ้ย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 มันสุดยอดมากเลย หมายหมดแหละไม่หมดนี่มาดิมาดิโอ้โหนิ่งเลยโอ้นี่แหละโอ้โห โอ้โหนี่แหละโอ้โห สุดยอดโอ้ยเป็นโลกที่โคตรเจ๋งเลยไอ้โจนาธานเป็นไงล่ะของโคตรดีแต่โอ้โหเลยนะผมบอกเลยว่าอันนี้เดี๋ยวผมอีกสักครู่ผมค่อยดูนะ เฮ้ยค่าอย่างนี้แล้วก็ผมบอกเลยว่าทั้งจังหวัดก็มาเถอะนี่เอาจริงไหมเนี่ยน่าจะผมจะเสียงทั้งกล่องนะโอ้ผมยอมแหลกกันแน่เดี๋ยวสิ ขึ้นหน่อยแล้วกันฮึบ1 2 3 4 5 6แล้วก็โอเค ขอขุดประมาณนี้นะเดี๋ยวขึ้นมาต่ออีก <laughs> โอเคโจนาธานร้อยโจนาธานของโคตรดีเดี๋ยวขอเอานี่ดีกว่าเอาสีเขียวมันเท่ดี โห นี่มันกระติกน้ำเฮ้ยไม่ใช่กระติกน้ำมันคือโล่นะเว้ยขาผมโลก็โล่โอเคขอเสนอกันโอ้โหมาสัก เอาเยอะนะเยอะนะเอาสัก3 stack กันนะ <laughs> อยู่ตัวจะเป็นยังไง เอาจะรอดไหม let's go 1 2อึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห ฮึบปึ๊บโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวโล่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 มาดิมาดิมามีโล่ โอ้โหเป็นไงโอ้เป็นไงโอ้เป็นไงโอ้โห ทำอะไรนะทำอะไรโอ้โห ฟูกาโลเนี่ย โอ้ยเฮ้ยมันดีมากโอ้โหโอ้โห ไม่เถอะไม่เถอะมาดิมาดิ ไม่ดิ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 โอ้ยตายตาย ฮึบโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูว่าใจเย็นนะต้องการตัวเอ้ยมาดิ เฮ้ยมาดิใหญ่โอ้โห โอ้โหโคตรดีอ้าโอ้ โหต่อยดียังไงแต่ว่าถ้าแบบเรา อ่อนแอคือจบไปเนี่ยเฮ้ยไม่เป็นไรชึบดิ่งไปเอี่ยโอ้โคตรเจ๋งเลยอะไรเนี่ยรวบรวมได้ด้วยเหรอ โอ้โห โอ้ยอันนี้ไม่ขายไหมเนี่ยไปไว้ดูเหมือนจ่ายเงินแล้วอ่ะครับผมครับพี่โอ้ของโคตรดีพี่แน่นอนพี่ได้ของมาจากสาระ <laughs> สาระ โอเคอีกสักหน่อยแล้วกันฮึบ นี่นี่โดนไป โอ้ไปเงี้ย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 โอ้ไปเงี้ยโอ้โห
นั่นแหละน้องมาจะต่างกันแล้ว
ครับพี่โอ้โหของก็ดีอุ้ย